ตัวนี้เป็นสายอากาศloop นะ เป็นวงกลม อันนี้ใช้ลวดตากผ้าแบบนี้นะ ทั่วไปเนี่ยทำที่ไหนก็ได้ ตัดเส้นละร้อยยี่สิบแปดเซนเป็นสองสี่ห้าเมกะเฮิรตซ์นะ ห่วงหนึ่งมันประมาณร้อยโอห์มเรามาชนกันก็เป็นห้าสิบโอห์มต่อก็เครื่องได้ อันนี้ นะ ต่อตรงกลาง สองห่วง กลายเป็นห้าสิบโอห์มเข้าเครื่อง กด แล้วก็ฟรีเต้นก็ตีนะ ชนเต็มจอ ดีๆพอ มันจะออก ออกด้านหน้าด้านหลังนะตัวนี้สองทิศ ก็ ใช้ฉุกเฉินได้เกณฑ์เดียวได้พลเยอะ เพราะมันคือสองลูก